กรณีของตุ่มหนองที่เกิดจากโรคเหงือกโรคปริทันต์ให้ไปรับการขูดหินปูนและก็ เการากฟันให้สะอาด กรณีที่รุนแรงให้รักษาเหงือก จากนั้นก็กินยาแก้ปวดแก้เหงือกนะคะ ที่มีปฏิ ชีวนะนะคะ เป็นเวลา สามถึงห้า วัน ตุ่มหนองก็จะหายได้ค่ะ เป็นการรักษาที่ดีที่สุดและก็ง่ายด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ แอนนี่ ล่ามประจำคลินิกฟันโซลบราวน์ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับตุ่มคล้ายสิว เกิดที่บริเวณเหงือกนะคะ สาเหตุและวิธีการรักษาตุ่มหนองที่เหงือกค่ะ คนไข้ที่มาคลินิกฟันแล้วแจ้งอาการเบื้องต้นมาบอกว่ามีตุ่มหนองขึ้นที่เหงือก หรือบางครั้งบริเวณนี้จะมีอาการบวมหรือว่ามีเลือดออกนะคะ ตรวจดูที่เหงือกก็เห็นว่ามีสีแดงและบวมหรือนูนขึ้นมาเหมือนสิวค่ะ ถ้ากดลงไปตรงบริเวณนั้นมันจะมีเหมือนหนองสีขาวออกมา ส่วนนี้เรียกว่าตุ่มหนองหรือเหงือกอักเสบเป็นหนองนะคะ สาเหตุของตุ่มหนองนี้สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท อย่างแรกนะคะคือโรคเหงือกอักเสบหรือว่าโรคปริทันต์อักเสบค่ะ คราบจุลินทรีย์และก็หินปูนนะคะที่สะสมบริเวณขอบเหงือกและก็ซอกฟันของเราทำให้เกิดการอักเสบของเหงือกเอ่อแล้วก็เกิดตุ่มหนองได้ค่ะ อย่างที่สองก็คือฟันมีปัญหาเช่นฟันผุฟันแตกฟันร้าวทำให้มีเชื้อโรคเข้าไปหรือว่าเศษอาหารต่างๆนะคะเข้าไปติดตามซอกเนาะสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดตุ่มหนองได้ค่ะ กรณีของตุ่มหนองที่เกิดจากโรคเหงือกโรคปริทันต์ให้ไปรับการขูดหินปูนและก็ เการากฟันให้สะอาด กรณีที่รุนแรงให้รักษาเหงือก จากนั้นก็กินยาแก้ปวดแก้เหงือกนะคะ ที่มีปฏิ ชีวนะนะคะ เป็นเวลา สามถึงห้า วัน ตุ่มหนองก็จะหายได้ค่ะ เป็นการรักษาที่ดีที่สุดและก็ง่ายด้วยค่ะ การรักษาแบบกรณีที่สองนะคะ ฟันมีปัญหาเช่นฟันผุฟันแตก โดยทั่วไปแล้วจำเป็นต้องรักษารากฟัน การรักษารากฟันเพื่อเอาเนื้อเยื่อหรือว่าเส้นประสาทฟันนะคะ ที่ติดเชื้อภายในฟันออก และทำการอุดปิดคลองรากฟัน และสุดท้ายก็ทำการครอบฟัน เพื่อป้องกันการปนเปื้อนเพิ่มเติมจากแบคทีเรียต่างๆถ้าเกิดจากเป็นโรคเหงือกโรคปริทันต์อักเสบก็สามารถรักษาให้หายขาดได้ ถ้าเกิดจากมีปัญหาที่ตัวฟันก็รักษาโดยการรักษารากฟันและทำครอบฟัน ถ้ารักษาด้วยสองวิธีนี้ส่วนใหญ่ก็จะรักษาให้หายได้ค่ะ แต่ถ้าอาการตุ่มหนองเป็นมานานมากแล้วนะคะ ติดเชื้อรุนแรง โอกาสรักษาหายมีน้อยนะคะ ก็อาจจะต้องถอนฟันค่ะ กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วมีอาการเป็นตุ่มหนองคล้ายๆเม็ดสิวที่เหงือกนะคะ รีบไปคลินิกฟันนะคะ เพื่อรับการตรวจแล้วก็รีบรักษากันนะคะ ก่อนที่จะสายเกินไป วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะคะ